ถามมาต่อไป 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 เห็นท่านพูด ท่านเขียนถึงกรณีนายทักษิณจะขอพระราชทานอภัยโทษ ในเชิญออกมาเตือนว่าอย่าเข้ามาผลักภาระในคดีทุจริตให้พระเจ้าอยู่หัว ต้องมาตัดสินพระทัยที่จะพระราชทานอภัยโทษหรือไม่พระราชทานอภัยโทษ จะเป็นการบีบบังคับให้พระเจ้าอยู่หัวต้องเลือกข้าง ทั้งยังมีกรณีอื่นๆอีก ท่านพูดท่านเขียนที่เกี่ยวกับการปกป้องสถาบัน ผมจึงอยากถามท่านว่าท่านไปยุ่งอะไรกับสถาบัน เสือกอะไร หรืออยากได้หน้า หิวแสง ต้องการเป็นคนโปรด หรือได้ประโยชน์อะไร ตอบคุณผู้ใช้นามว่าละอ่อนเกม เหตุที่ฉันออกมาพูด ออกมาเขียน โพสต์ ปกป้อง พระเจ้าอยู่หัวและพระราชวงศ์ ก็เพราะท่านไม่ทรงตรัส ไม่ทรงลิขิตขีดเขียนโต้ตอบใดๆ กับบุคคลหรือคณะบุคคลที่มีพฤติกรรมสร้างความระคายเคืองเบื้องยุคลบาท ด้วยเพราะทรงตรัสและทรงเชื่อว่า ขอเพียงเราทำดี คนที่คิดไม่ดี ทำไม่ดี พูดไม่ดี ก็จะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด ทรงตรัสกับเด็กๆและเยาวชนที่ไปเข้าค่ายในพระราชวัง ด้วยมูลเหตุนี้ การจาบจ้วงล่วงละเมิดของบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่จ้องทำร้าย กัดกร่อน บ่อนแซะ ทำลาย ด้วยกรรมวิธีสารพัด ทำกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน ทุกเวลา โดยบุคคล กลุ่มบุคคล หรือคณะบุคคล องค์กรทั้งในและนอกประเทศ โดยมีทุนและองค์กรต่างประเทศคอยหนุนหลัง ซึ่งใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ไอทีอินเทอร์เน็ต สื่อโซเชียล เป็นเครื่องมือยุยงปลุกปั่นให้เกิดความรังเกียจเสื่อมศรัทธาต่อสถาบัน พุทธอิสระ และลูกไทยผู้มีหัวใจรักชาติ ศาสน์กษัตริย์ ผู้จงรักภักดีก็ต้องออกมาพูด ออกมาโพสต์ มาเขียนปกป้อง ซึ่งก็เป็นหน้าที่โดยตรงที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญหมวดที่ 4 มาตรา 50 ในวงเล็บ 1 พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในวงเล็บ 2 ป้องกันประเทศ พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ ผลประโยชน์ของชาติและสาธารณสมบัติของแผ่นดิน รวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การที่ฉันทำตามหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแล้ว ฉันผิดตรงไหน ฉันก็อยากถามคุณเหมือนกันว่าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า หรือเป็นคนต่างด้าวเท้าต่างแดน แค่มาอาศัยแผ่นดินนี้หาอยู่หากิน แสวงหาประโยชน์จากแผ่นดินนี้ แล้วก็จ้องจะบ่อนทำลาย โดยไม่มีจิตสำนึกถึงหน้าที่ที่ต้องทำตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ทั้งยังไม่สำนึกถึงบุญคุณของแผ่นดิน คอยจ้องที่จะแสวงหาประโยชน์เอาเปรียบเห็นแก่ตัวอย่างหน้าด้านๆ อย่างเช่นนายทักษิณและพวกที่กำลังทำอยู่ ซึ่งนอกจากจะไม่ทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญแล้ว ยังทำการแสวงหาประโยชน์ด้วยจิตไร้สำนึกกตัญญูรู้คุณ กตเวทิตาตอบแทนคุณแก่แผ่นดินนี้อย่างไรเลย อ๋อ และอย่าบอกนะว่าก็เสียภาษีบำรุงให้แล้วไง ใครๆก็เสียภาษีทั้งนั้น แต่ทำไมเขาไม่ทำร้ายสถาบัน หากคุณอ้างการเสียภาษีว่าเป็นการตอบแทน นั่นก็เท่ากับว่าคุณก็ยังไม่ได้ทำหน้าที่ที่กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญให้ครบถ้วนเลย คนอย่างพวกคุณนี่นะ หากเห็นว่าจะได้ประโยชน์ คุณก็อ้างรัฐธรรมนูญ อ้างข้อกฎหมาย อ้างสิทธิ์ แต่หากเห็นว่าเสียประโยชน์ หรือทำแล้วไม่ได้ประโยชน์ ก็อ้างว่าไม่ใช่ธุระ ไม่อยากเอามาเป็นภาระ และข้ออ้างสุดท้ายใครๆเขาก็ทำกัน นี่มันมนุษย์พันกาฝากชัดๆ สิ่งที่ฉันและคนไทยอีกจำนวนมากออกมาปกป้องสถาบัน โดยที่พวกเราเห็นและคิดตรงกันว่าแผ่นดินนี้ดำรงความเป็นชาติประเทศอยู่ได้ ก็เพราะมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นผู้นำ เป็นผู้เสียสละ เป็นผู้นำในการอภิบาลบำรุงรักษาอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทย ซึ่งองค์พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ท่านก็ทำมาแล้วมากมายทั้งในอดีต ทั้งในปัจจุบัน และจะมีต่อไปในอนาคต แม้สถาบันพระมหากษัตริย์จะทรงมีคุณูปการมหาศาลแก่ชนชาติไทย แต่ก็กลับมีผู้คนไทยใจทาสฝรั่ง ยังทำเป็นหูหนวกตาบอด มืดมน มองไม่เห็น ไม่รับรู้ และไม่พยายามทำความเข้าใจอย่างพวกคุณนี่แหละ ที่คอยออกมาทิ่มแทง กัดเซาะ บ่อนทำลายความมั่นคงของสถาบันกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทั้งที่พระองค์ท่านก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนใดๆให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองเลย พระองค์ท่านไม่เคยหลอกลวงโกหกประชาชนของพระองค์ พระองค์ท่านไม่เคยที่จะเอาเปรียบแสวงหาแต่ประโยชน์จากประชาชน พระองค์ท่านไม่เคยคดโกง ทุจริตต่อผลประโยชน์ของประชาชน พระองค์ท่านไม่เคยตะลอนตะลอนไปด่าให้ร้ายแผ่นดินเกิดของพระองค์ให้ต่างชาติรับรู้ เหมือนกับใครอีกหลายๆคนที่ทำอยู่ พระองค์ท่านไม่เคยสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้แก่ชาติและประชาชน พระเจ้าอยู่หัวในทุกรัชกาลและพระบรมวงศานุวงศ์ต่างมีแต่ที่จะเสียสละทุ่มเททั้งแรงพระวรกาย แรงพระทัย แรงพระราชทรัพย์ และกำลังพระสติปัญญา ที่จะทำสารพัดโครงการเพื่อประชาชนให้ได้รับประโยชน์อย่างมากมหาศาล จนสามารถเป็นที่พึ่งพาแก่ประชาชนของพระองค์ได้อย่างจริงจัง พระเจ้าอยู่หัวและสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่เคียงข้างประชาชน ดุจดังพ่อแม่อยู่เคียงข้างบุตร และคอยให้การอุปถัมภ์บำรุงช่วยเหลือบุตรในทุกเวลา ด้วยคุณธรรม คุณลักษณ์ คุณประโยชน์ดังที่กล่าวมานี้แหละ จึงทำให้คนไทยจำนวนมากทั้งรักและเทิดทูนภักดีต่อสถาบันมาอย่างยาวนาน แต่ก็ยังมีคนไทยใจทาสฝรั่งที่ยังไม่สำเนียก ไม่สำนึก เพียรพยายามกระทำพฤติกรรมจาบจ้วง ล่วงเกิน บ่อนทำลายสถาบันให้เสียหาย ด้วยเป้าประสงค์ที่ชั่วร้าย ให้เสื่อมศรัทธา แตกแยก อ่อนแอ แล้วเข้ามาบีบคั้นแทรกแซงแสวงหาผลประโยชน์ เพราะคนไทยผู้รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ พอเห็นถึงอันตรายอันเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นมาบ่อนทำลายอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของชาติเช่นนี้เอง จึงเป็นที่มาของคำตอบว่าทำไมพุทธอิสระและคนไทยผู้มีหัวใจรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ จึงต้องออกมาต่อสู้ ออกมาเสี่ยง ออกมาพูด ออกมาโพสต์ เพื่อปกป้องสถาบัน วันนี้ขอตอบคำถามแค่นี้ก่อน วันหน้าจะมาตอบคำถามที่เหลือนะจ๊ะ พุทธอิสระ